ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะป่าฮอ โอ้โห
นั่นค่ะตำจนโคกแตก
โอ้โห ว้าวตำจนครกแตกนะคะ วันนี้นะคะ โอ้โห
ขายข้าวจี่
สุดยอด อ๋อ
กาแฟ
อ๋อนี่ค่ะโรงทานนี้ข้าวจี่กาแฟ
จ้ามีหมดทุกอย่าง จ้า
จากยายไหนคะ
ยายแหลมอยู่บ้านดงมะไฟ
อ๋อจ้าจากยายแหลม
ของลูกหลานแหละ
โคกบ่มาตรฐาน
โอ้โห
โคกไม่มาตรฐาน
เหรอไม่ใช่ คนตำมันแรง ดูสิดูท่าตำสิคะ โอ้โห ท่าตำนะคะไอ้นี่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 โอ้โห นี่เขาเรียกว่าตำกล้วยนะคะตำกล้วยนะคะ
จำแล้วแล้ว
อ้าวคนที่จักกล้วยนะคะ โอ้โห หัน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 สับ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 เย
กล้วยข้างหลังนะคะบอกกล้วยข้างหลัง
้ โอ้นี่คือโรงทานสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือโรงทานนะคะ โอ้โห โอ้โหตำกล้วยอ้าวชิมชิมชิมรอนะคะ ตอนนี้รอรับตำกล้วยนะคะ หนาแน่นเลยนะคะ อ่าทุกคนนะคะ โอ้โหนะคะ สุดๆเลยนะคะ โรงทานนะคะ เรามาดูโรงทานนะคะ โอ้โห นู่นนะคะ อ่า อ้าว
ใครก็เลี้ยงมาเด้อ
ตามตามตามคนละพอแล้วคนละเท่านั้นแหละยาย ตักจองหนึ่งไปเลย ตักจองหนึ่งมันจะได้ทั่วถึงกัน แล้วกินหมดก็มาใหม่อีก ใช่ ตักไปรอบเดียวใช่
กินหมดแล้วมันอร่อย
ใช่ กินหมดแล้วก็มาใหม่อีกนะคะ
ยังนั่งกับ อันนี้ขอแน่จังบ้วนขอก้อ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 น
เอาเอา โอ้โห
ขอก้อนขอก้อน
ฮะ เออ ไอ้ นี่ นี่ค่ะ คนเอาคนช่วยตักไหมเนาะเอาคนช่วยคนช่วยจัก จากไอ้กล้วยไหมคะ
มาแม่คุณยาย
โอ้ ช่วยช่วยกันช่วยกันจักกล้วยเลย นี่ค่ะ โอ้ยเจ้าของบริการเด้งเลย
อันนี้อันนี้ร้านน้องมนต์มาคนให้มาตำ
นี่นะคะ ใช่ใช่ใช่ ของน้องมนของน้องมนน้องมนให้ตำเลยนะคะ คือตำเป็นบุฟเฟ่เลยนะคะ นี่ค่ะ
หันหน้าหันหน้ามาเข้ากล้องหันหน้ามาเข้ากล้อง
นี่ตำกล้วยนะคะ อ่า แล้วก็ข้าวจี่นะคะ
หันหน้าเข้ากล้องหันหน้าเข้ากล้อง
โอ้เย่เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะเย้
นี่
ค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะนี่ทีมงานทำอ่าโรงทานนะคะ ทีมงานทำโรงทาน
จ้า
ของใครคะ
ของยายสวีพรหมพินิจบ้านโคสูงสวรรค์ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วที่สถานที่ของน้องมนเนาะตัวนี้เป็นของน้องมนที่เอามาลงไว้เนาะ ค่ะนี่นะคะโรงทานเรานะคะ โอ้โหอบอุ่นเลยค่ะ อบอุ่นมากเลยค่ะ สุดยอดแห่งความอบอุ่นนะคะ โอ้โห ทั่วสนั่นนะคะ นาลุงพลนะคะ เต็มนาเลยนะคะ งานนี้ใหญ่มากอลังการเลยนะคะ โอ้โห สุดๆเลยนะคะ งานใหญ่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
พี่น้องพี่น้องกกอกกันเลย
จ้า พี่น้องกกอกค่ะ เรามาดูด้านนี้นะคะ
งานนี้บ่เป็นตาพยานครับบ่มีหน่อไม้
ค่ะ เรามาดูด้านนี้ค่ะสวัสดีจ้า จ้า
ไปกลับบ้าน
นี่ค่ะ โอ้โห อลังการเลยนะคะ อ้าว ตอนนี้นะคะ มีโรงทานนะคะ เยอะมากเลยนะคะ อ่าตำกล้วยตำจนครกแตกนะคะ โอ้โห อ่าค่ะ อันนี้ก็มีอะไร นี่โรงทานอะไรนี่ ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซีทั่วโลกนะครับที่ ได้มาเป็นสักขีพยานนะครับในการ
โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ
บวงสรวง
ใหญ่สุดๆเลยนะคะงานนี้นะคะ
นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับที่
ไม่ใช่ธรรมดานะคะ
เอฟ ซีทุกท่านทั่วโลกได้เคารพศรัทธานะครับ วันนี้ก็
มาทุกทั่วสารทิศเลยนะคะ เอฟซีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับครอบครัวนะครับของ
ชมดูก่อนนะคะ
ลุงพลป้าแตน ขอบคุณมากครับ
ครับในช่วงเช้านะครับได้ทำการอัญเชิญญาณบารมีองค์ผมและตายายนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงนี้ก็
ให้ดูรอบๆนะคะ อ่าจะให้ดู รอบๆทั่วนะคะ ดูกันทั่วทั่วหน้าเลยนะคะ
ในช่วงนี้ก็ตามสบายนะครับหาอะไรทานก่อนนะครับพักผ่อนกันช่วงเย็นนะครับ
ดูกันทั่วทั่วหน้าเลยนะคะงานนี้นะคะ
เดี๋ยวจะได้เจอผมอีกรอบหนึ่งในช่วงเย็นในวันนี้นะครับ
สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ขอตักภาพ ไหนมาแล้ว
เอ่อครับระวังนะ วันนี้เป็นวันมงคลนะครับ เป็นวันมงคล เอ่อก็ให้ระมัดระวัง
ทางด้านนะคะ เวลาพักผ่อนนะคะเต้นเต็นท์นั้นรับรองค่ะ
อ่าท่านใดจะ มาเอา
เดินเหนื่อยนะคะ
อ่า
นั่งแล้วก็
สิ่งของผลหมากรากไม้ของบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลอ่าก็มารับได้นะครับตรง
ตรงนู้นนะคะ นั่งนะคะ อ๋อตอนนี้รับผลไม้
ตรงบริเวณ
บวงสรวงนะคะ
บวงสรวงอ่าพระพรหมนะครับ
นะคะ บวงสรวงผลไม้
อ่าเรายังเหลือตอนเย็นนะครับตอนเย็นก็จะมีพิธี
ผลไม้นะคะ
จะมีพิธีครั้งหนึ่งนะครับ ตอนเย็น ตอนเย็นก็จะมีพิธีนะครับ ก็ขอเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านได้มาร่วมอีกนะครับ
นิสาและก็การแสดงจากนางรำ คุณยู ยูโรธิดาศรี
กินแล้วจ้าแล้วกินข้าวหรือยังล่ะ
เอ่อ ทางจังหวัดลำพูนนะครับ จะขอรำถวายปู่สองเพลงนะครับ
อืม อื
ทางคุณแม่ไปบอกเจ้าหน้าที่เลย
ม
เพราะว่าผมลืมเพลงแล้ว <laughs> แม่มาถึงนี้ผมก็ลืมพอดี
จ้า
เชิญได้นะครับพี่น้องจากจังหวัดลำพูน
ก็ทักทายนะคะ
ที่มี
เอฟ ซีเห็นนะคะสวัสดีค่ะ
จิตศรัทธาเลื่อมใสต่อองค์ปู่ปาริจิตเหลือไว้ให้พิธีกรหนึ่งองค์นะครับ ครับครับเหลือไว้ให้พิธีกรด้วย
บรรยากาศด้านบนองค์ปู่นะคะ
ยังไงมาแล้วให้ได้ ของโชคของลาภจากปู่บ้างสักสิ่งสองสิ่งก็ยังดี
นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าองค์ปู่นะคะ กราบไหว้กันจนหนาแน่นเลยค่ะ หนาแน่นเลยนะคะเข้ากราบไหว้เรียงคิวเรียงคิวหนาแน่นเลยนะคะส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ
เพิ่นพร้อมแล้วปล่อยเพลงให้เพิ่นแน่เด้อ
ด้านล่างก็ กราบไหว้ จนไม่มีที่จะเข้าแล้วนะคะ
พี่น้องเฮาที่เหลือก็อยากลำก็ลำอีก
เดี๋ยวย่าจะไปดูก่อนนะคะว่า ธูปที่จุดมีที่ปักหรือเปล่านะคะ
ลำทั้งวันก็ได้วันนี้ขอแต่จะเป็นลมก่อน
ทำไงนี่ ที่ปักธูปนะคะเดี๋ยวย่าไปดูก่อนนะคะ ไม่มีที่ปักเลยนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ หนาแน่นหมดเลยนะคะไม่มีที่ปักเลยนะคะ จะได้รอคิวกัน ค่ะสวัสดีค่ะ จ้านะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวย่าหนิงไปหาดูที่ปักก่อนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ